วัน เพ็ญ เดือน สิบ สอง น้ำกระ นองนองเลือด เต็มตะ ลิ่งตะลิ่งไง เรา ทั้งหลาย ชายหญิง สนุก กัน จริงอุ๊ยไม่ตายเหรอ จริง วัน ลอย กระทง ลอย ลอย กระทงมาทำอะไรตัวนี้จ๊ะ ลอย ลอยกระทง ลอย กระทง กัน แล้ว ขอเชิญน้อง แก้วออก มา รำวงเอ้า รำวง วัน ลอย กระทง รำวงกระทงอ้อ บุญ จะ ส่ง ให้ เรา สุขใจบุญ จะ ส่ง ให้เรา สุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ นี่นี่ สุขสันต์วันลอยกระทงครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ทุกคนอยู่ในเกม Counter-Strike สอง อัปเกรดกราฟิกอย่างตึง วันนี้เขาวันลอยกระทงด้วย แต่ยิ่งลอยยิ่งจะมีแต่ปัญหานะ เพราะว่าการที่เราเอากระทงไปลอยเนี่ยมันจะมีแต่ การสร้างมลภาวะให้กับแหล่งน้ำแหล่งนั้นๆที่เราไปลอยนะครับ คือมันก็สวยแหละแต่ว่าผลเสียที่ตามมาเนี่ย มันเยอะกว่าสิ่งที่เราได้ไงแทนที่เราจะตอบแทน ตามธรรมเนียมที่ว่าเออเราตอบแทนบุญคุณของพระแม่คงคา แต่ว่าสุดท้ายเรากลับทำให้พระแม่คงคาต้องหลั่งน้ำตาอีกครั้ง พระแม่คงคาก็กริ้วเลยทีเดียว เฮ้ยน้ำมันก็สกปรกไปหมดเลย อ้าวกูจะยิงไอ้เชี่ยนี่แม่งสึกโดนใจ What the fuck พระแม่คงคาไม่ปลื้มกับสิ่งนี้มาพระแม่คงคาถือลูกซองแล้วพระทรงกริ้วทรงกริ้วอย่างมากไง ยังไงว่าทำน้ำสกปรกเหรอ โดนกูไอ้เหี้ยกูไม่ไหวเลยไอ้พวกเหี้ย ตอบแทนกูอย่างนี้เย่ มาดิยังไม่เจอน้ำเลยแห้งแล้วเนี่ย แห้งเลยอยู่เนี้ยละ <laughs> แม่งเลย ไม่มีจังหวะให้พักเลย ขอเล่นน้ำหน่อยได้เปล่านะอ๋อเย็นชื่นใจดูโอ้โห โคตรอย่างดีก็คิดดูแล้วลอยกระทงไว้ตรงเนี้ย แบบเอ้ย <laughs> หลังเล่นน้ำอยู่เลย <laughs> เฮ้ยมึงยิงนานกว่ากูเลยเนี่ยทำไมไม่ตายวะ รออยู่นั่นแหละขยะ อืม นี่โดนซะ <laughs> แล้วไม่มีปืนหรือหรอเออ มีดเป่ามีดเป่า นี่อะไรบอทเหรอ ไม่ใช่บอทนี่หว่า โดนโดน โดนกู ไม่ได้เล่นนานแล้วแต่ยังได้อยู่ หงุดหงิดระบายที่ไก่ก่อนเลยเฮ้ย อุ้ยตกใจหมดเฮ้ย โดนตามกูมานานยังอ่ะเพื่อน ตามกูมานานหรือยัง โดนโดน โดนเหมือนกันฮะ มีแต่คำว่าโดนโดนโดน โดน โดนอะ เออ อะไร เอ้ยเกือบไปแล้วเอ้ย เกมเคาน์เตอร์แม่งแบบ เกมแบบหนังอินเดียจัดแบบ ข้างหน้าก็ยิงข้างหลังก็โดน ไม่รู้กูจะยิงตรงไหนก่อนดีไก่ก็อยากยิง ชี้อ่ะ โคตรเท่อะปืนคู่แต่ reload อย่างน่ะได้ปะตกใจไก่เฮีย โอ้ เฮียระยะนี้ไม่ต้องซูมก็ได้ปะ แม่งไง ซูมซะเห็นหนวดเลย โทษทีเพื่อน โอ้ยตกใจหมดเลย reflex ไวชรา reflex ไวชรา นี่มุมนี้ดีวะ โอ้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว โอ้เชี่ย reflex ไวชรา รีเฟกไวชลา เหี้ยนี่มันจุดอิ่มอิ่มเลยดีกว่า เฮีย ตกใจหมด เดินเล่นแบบสบายใจมากเลย ทำไมชอบมีแต่คน เอ เอฟ เค วะ นี่ เปลี่ยนเส้นทาง เอ๋อกูกำลังมุดรูเลยเพื่อ ปิดประตูได้ปะปิดได้ติดประตู เฮ้ยเฮ้ย เออ รอคนเปิดประตูเข้ามาแล้วแบบ surprise motherfucker เชียตกใจหมด เชียไอ้บอทเชียเกือบทำกูดูแย่เมื่อก่อนยิงไก่แล้วมันได้แต้มด้วยนะ ได้ไหม ดูกันนะสามเก้าแล้ว เฮ้ยได้ได้หนึ่งแต้มเหมือนเดิม <laughs> รักเกมนี้ตรงนี้แหละ อาจจะเอะจะเอะ ผมว่าเกมนี้แม่งซิทคอมดีอะเนี่ยดูดิ เพิ่งเกิดแท้ๆ นี่ก็มีใครโผล่มาข้างหลังแบบอาจจะเอะตัวเอง คิดถึงจังเลยมาก่อนหน่อยสิ เกมที่สอนเราได้ดีเลยว่าอันตรายมันอยู่ทุกที่จริง <laughs> ไม่ระวังให้ดีก็คือ ก็คือแบบอ่าอย่างนั้นเลย โอ้โห อ่าอันนี้เป็นการลอยกระทงออนไลน์เลยครับผมมีให้เลือกตัวละครด้วยอันนี้เป็นเว็บของสนุก ดอท คอม เลยฮะไม่ได้สปอนเซอร์คือปีปีไหนไม่รู้อ่ะผมก็เคยลอยกระทงออนไลน์ไปแล้วนะ เออผมเอาคนนี้แล้วกันนี่เขียนเองไม่ได้หรอ เลือกคำอธิษฐานเอาเลือกได้ เราเลือกได้ว่าจะเอาอะไรชื่อ อันนี้เป็นกระทงน้ำแข็งใช่ปะ ต่อให้เอาไปลอยในน้ำ ต่อให้เอาไปลอยในน้ำเนี่ย มันก็อันตรายอะนะเศษขยะก็ยังหลงเหลืออยู่ นะครับ ทุกอย่างแหละทุกมันคือขยะลอยน้ำได้อะ เออเรามาลอยในเว็บดีกว่าก็กลายเป็นขยะของเรา original เป็นกระทงใบตองนะผมชอบกระทงดอกไม้ครับ ไว้เจ้ามีแต่ความรักหวานยาวนานไม่จืดจางด้วยเถิด ไม่จืดเจ้มจน มาเดี๋ยวเติม ไม่จืดเจ้มจางด้วยเถิดเอ่อขอให้เจ้ามีแต่ความรักหวาน เปรี้ยวเผ็ดเค็มนะ ขอให้ ทุกท่านนะมีความสุขอย่าเลยโอ้มันจำกัดคำอีกอะโอ้ ความสุข ไม่ดิบ อ้าวจบ ขอให้ งั้นผมเอาอย่างนี้กัน Good luck นะครับ จี แอล นะขอให้ทุกคนสมหวัง ดั่งความสุขที่ไม่ดิบนะครับขอบคุณครับ ไปลอยเลย อ่า เลือกสถานที่ได้ด้วยเหรอ ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพเชียงใหม่เอามีเชียงใหม่สุโขทัยมีตาก มีสี่ที่เองเหรอเออแต่ก็ดีแต่ก็ดี ลอยที่กรุงเทพนั่นแหละไป ลอยยังอ่ะอันนี้ลอยแล้วเหรอ อ่านี่ไง น่าจะมีของเราอยู่มั้ง ใช่ปะเออเดี๋ยวมันก็ลอยมาอีกอะ อ่าก็กดดูได้ ผมลอยไปแล้วนะไม่รู้จะมาหรือเปล่า ก็ตามนั้นเลยครับก็ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญนะครับสุขสันต์วันลอยกระทงนะฮะก็พักผ่อนกันให้ฝันดีนะครับทุกคน
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ